การเป็นหนี้ที่ไม่จ่ายตามกำหนดเจ้าหนี้สามารถทำอย่างไรได้บ้างมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งเจ้าหนี้ต้องบอกกล่าวด้วยวาจาก่อนกรณีที่สองเจ้าหนี้สามารถออกหนังสือทวงถามยังลูกหนี้ถ้าลูกหนี้ยังเพิกเฉยเราก็สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับทางลูกหนี้ได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าหนี้ต้องทำสัญญากู้ยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกห้าสาม ถ้าเราตกลงกันด้วยวาจาเนี่ยเราสามารถเขียนในกระดาษต้องมีผู้ให้กู้ผู้กู้ณวันไหนจำนวนเท่าไหร่คืนเงินเมื่อไหร่เมื่อครบองค์ประกอบเหล่านี้จะถือว่าสัญญาสมบูรณ์ค่ะผู้ให้กู้สามารถเรียกอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่จึงจะไม่ผิดกฎหมายผู้ให้กู้สามารถเรียกดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีจึงจะไม่ผิดกฎหมายค่ะถ้าผู้ให้กู้เรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจะไม่มีผลตามกฎหมายนะคะดอกเบี้ยที่สูงเกินร้อยละสิบห้าต่อปีเนี่ยจะถือว่าเป็นโมฆะหรือไม่มีผลตามกฎหมายแต่เงินต้นเรายังอยู่ต้องชำระเงินต้นนะคะสำหรับลูกหนี้ถ้าไม่ชำระหนี้ตามกฎหมายลูกหนี้ถูกฟ้องร้องบังคับคดีแล้วจะต้องถูกยึดทรัพย์สินถ้าลูกหนี้ที่ทำงานประจำเงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปจะถูกอายัดเงินเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถอายัดบัญชีเงินฝากเบี้ยประกันชีวิตทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ได้ทุกอย่างค่ะอยากจะฝากถึงเจ้าหนี้นะคะถ้าเจ้าหนี้ทำถูกระเบียบจะไม่เกิดปัญหาและอยากฝากถึงลูกหนี้ยืมเงินเขาแล้วกู้เงินเขาแล้วหรือนำสินค้ามาใช้แล้วควรจะชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดหรือชำระค่าสินค้าให้ตรงกำหนด เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขค่ะ